เช็คเงินจากบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เดือนสิงหาคมได้รับสิทธิ์อะไรบ้าง ยังเหลือเงินอะไรบ้างที่จะได้รับในเดือนสิงหาคมนี้ครับ อัปเดตบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน เดือนสิงหาคม ผู้ที่ถือบัตรจะได้สิทธิ์อะไรบ้าง เนื่องจากหลายมาตรการที่ภาครัฐออกมาช่วยเหลือประชาชน เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 เริ่มทยอยครบกำหนดตามที่ระยะเวลาของมาตรการและโครงการนั้นกำหนดไว้แล้วครับสำหรับผู้มีรายได้น้อยที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนี้ จะยังคงเหลือสิทธิ์อะไรบ้าง และจะได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยาเท่าไหร่ ทางผู้สื่อข่าวได้รวบรวมสิทธิ์ต่างๆ ที่จะได้รับในเดือนสิงหาคมไว้ดังนี้ครับ เงินที่จะได้รับในวันที่ 1 สิงหาคม 2563 1. วงเงินชำระค่าสินค้าอุปโภคบริโภค 200-300 บาทตามเกณฑ์รายได้ โดยผู้ที่มีรายได้ต่ำกว่า 30,000 บาทต่อปี จะได้รับเงินช่วยเหลือค่าสินค้าอุปโภคบริโภค 300 บาทต่อเดือน ส่วนผู้ที่มีรายได้สูงกว่า 30,000 บาทต่อปี แต่ไม่เกิน 100,000 บาท จะได้รับเงินช่วยเหลือ 200 บาทต่อเดือน โดยต้องรูดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซื้อสินค้าจากร้านที่เข้าร่วมโครงการ ซึ่งจำนวนนี้ไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ครับ เงินที่ 2 ที่จะได้รับในวันที่ 1 สิงหาคม 63 ก็คือค่าเดินทางรถโดยสารสาธารณะ ครอบคลุมทั้งรถเมล์รถไฟ รถไฟฟ้า และรถบขส.โดยใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรูดเพื่อจ่ายเงินในการเดินทาง รวมไม่เกินรายละ 500 บาทครับเงินที่จะได้วันที่ 1 สิงหาคม 2563 ก็คือ ส่วนลดซื้อก๊าซหุงต้ม โดยรัฐบาลแจกให้ผู้ถือบัตรคนจนทุกคนผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายละ 45 บาทต่อ 3 เดือน โดยจะต้องใช้กับร้านค้าที่เข้าร่วมเท่านั้น หากไม่ใช้สิทธิ์ภายใน 3 เดือน จะถูกตัดยอดเงินส่วนนี้ออกไปครับ ต่อไปวันที่จะได้รับเงินในเดือนสิงหาคม 63 ก็คือวันที่ 15 สิงหาคม 2563 ไปดูเงินตัวที่ 4 ที่จะได้ในวันที่ 15 สิงหาคม 2563 เลยครับ เงินตัวที่ 4 ของเดือนสิงหาคม ซึ่งจ่ายให้ในวันที่ 15 สิงหาคม 63 ได้แก่เงินคืนภาษี 5% ของยอดเงินที่ใช้จ่ายกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการครับ หากผู้ที่ถือบัตรคนจนนำบัตรไปรูดซื้อของที่ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคืนภาษี ซึ่งร้านค้าจะเก็บรวบรวมยอดไว้ในแต่ละเดือน คิดเป็นจำนวน 5% ของยอดที่ใช้จ่ายไป โดยเงินที่คืนจากส่วนนี้แต่ละคนจะได้คืนสูงสุด 500 บาท ซึ่งจะเป็นการจ่ายเงินเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-money ซึ่งเงินจำนวนนี้สามารถรูดซื้อสินค้าหรือกดออกมาเป็นเงินสดได้ เงินตัวที่ 5 ที่จะได้รับในเดือนสิงหาคม จ่ายวันที่ 15 สิงหาคมได้แก่ เงินพิเศษผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป และต้องเป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยจะแบ่งตามรายได้ของผู้สูงอายุ ได้แก่ ผู้สูงอายุที่มีรายได้ 0 ถึง 30,000 บาทต่อปี จะได้รับเงินช่วยเหลือเพิ่ม 100 บาทต่อเดือน และผู้สูงอายุที่มีรายได้ตั้งแต่ 31,000 บาทถึง 100,000 บาทต่อปี จะได้รับเงินช่วยเหลือเพิ่ม 50 บาทต่อเดือน ซึ่งเงินจำนวนนี้สามารถกดออกมาใช้เป็นเงินสดได้ โดยเงินส่วนนี้นั้นคณะกรรมการผู้สูงอายุมีมติต่อมาตรการช่วยเหลือนี้ ไปจนถึงเดือนกันยายน 2563 ครับ วันถัดไปที่จะมีการจ่ายเงินในบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็คือวันที่ 18 สิงหาคม 2563 ครับ เงินตัวที่ 6 ที่ได้ในเดือนสิงหาคมจ่ายวันที่ 18 ได้แก่ ส่วนลดค่าน้ำประปา แต่จะได้เฉพาะผู้ที่ลงทะเบียนไว้กับการประปาในพื้นที่ โดยจะต้องใช้น้ำไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดคือไม่เกิน 100 บาทต่อเดือน เมื่อบิลค่าน้ำประปามา ผู้ใช้น้ำต้องจ่ายเงินสดไปก่อน จากนั้นระบบจะบันทึกข้อมูล และโอนเงินสดกลับเข้าบัตรคนจน ซึ่งสามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ครับ เงินตัวที่ 7 ที่จะได้รับในเดือนสิงหาคม จ่ายวันที่ 18 สิงหาคม ได้แก่ ส่วนลดค่าไฟฟ้าครับ โดยจะต้องใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดคือ 230 บาท เมื่อสิ้นเดือน บิลค่าไฟฟ้ามาให้จ่ายเงินไปก่อน และระบบจะจัดเก็บข้อมูล หลังจากนั้นหากพบว่าใช้ไม่เกินเกณฑ์ ระบบก็จะโอนเงินช่วยเหลือกลับเข้าบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งสามารถกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้ครับ โดยทั้งสองสิทธิ์นี้เป็นโครงการที่มีระยะเวลาของโครงการตั้งแต่เดือนตุลาคม 62 ไปจนถึงเดือนกันยายน 63 รวมระยะเวลาทั้งสิ้น 11 เดือนครับ นี่ก็เป็นข่าวสารความคืบหน้าสำหรับเงินบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ยังได้รับอยู่ในเดือนสิงหาคม 63 ครับ ก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ ฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกดติดตามช่องของเราไว้ หากมีข่าวสารความคืบหน้า สาระน่ารู้อัปเดต ผมจะรีบนำข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังโดยด่วนครับ ขอขอบพระคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ